หลังเคลียร์ หน้าเคลียร์ อุ้ย support 2เลยเหรอ ผม damage 1ได้นะฮะเนี่ยเราเป็นฝ่าย health เหรอ health ก็คือ ไหนดูซิคืออะไร
I'm your.
อ๋อไฟ
These people discover MJ's Cherry Pie dimension?
บุกนะครับ แทงคนเดียวก็พอแล้วเนาะ นะแทงคนเดียวก็พอแล้วครับ
I was thinking, all spider people are connected to a spider friendly neighborhood spider.
อย่าลองให้ดู ไหนก็ไหนแล้วครับ อย่าลอง Iron Fist ดูครับ
I used to be a sword master,
แต่จะบอกไว้ ก่อนว่า
but now I'm so much more.
จังหวะผมบางทีก็ไม่ดีนะครับ มันก็แบบต้องดูเอาอะเสี่ยงดวงเอา บางทีผมก็แบบว่าเข้าแบบว่ามั่วๆก็มีนะฮะ ตัวไหนโหดสุดเหรอ
The battle starts in 5,
สำหรับผมแล้วผมก็ใจก็อยู่ที่
4,
Iron Man นะครับ
3, 2,
ยังไงก็เป็นไม่ใช่
1.
Iron Man Spider-Man
Don't forget,
ใจยังไงผมก็อยู่ที่ Spider-Man ฮะ
securing the mission area is your top priority.
And I thought the Agents of Atlas were a strange crew. Whew, almost bowed out.
It seems we have company. Our enemy has been spotted. Our enemy has been spotted. I would turn around if I were you.
ไม่มีใครเข้าเลยไหม เข้าหน่อยทุกคนไปเร็วไปเร็วช่วยกันดันได้ไหม ผมไปล้วงหลังไม่กล้าล้วงเลย ไปก่อน
Almost bowed out.
โอ้โห ยาก แต่ได้เกิดอยู่ มา ได้เกิดครับ เขามีฮิวด้วย เราต้องไปเอาฮิวก่อน ไม่ได้
Well,
ไม่ได้ ต้องฮิว มีคนเข้ายัง เข้าแล้วนะ โอเค นี่นี่นี่ฮิวอยู่นี่
far from legendary.
Double KO!
อุ้ยเกือบตาย เกือบตายแล้วเห็นป่ะเกือบตายนิดเดียวนะฮะ เวลาเนี้ยคือเขาจะมาลุมเราอะแล้วเพื่อนก็จะสบายมาก เพราะว่ามันลุมเราหลายตัวมากเมื่อกี้3ตัว เมื่อกี้เห็น2ตัว3 ตัว
Immortality has its perks.
ไปล้วงหลังเสร็จก็คือจบแล้วครับ ยอมตายทีหนึ่งแล้วก็เพื่อดัน site ไปก็คุ้มแล้วนะ เอาจริงๆอะ
Help get that vehicle to its destination.
ใช่ จังหวะนั้นเป็นคนที่เขาไม่รู้ skill ด้วยครับ จังหวะแบบ 1-5
A bomb of light!
โอ้โห หิวมาก หิวเกินบางที skin นี้แพงไหมครับ skill นี้แพงไหมครับ skin ไหนครับ
I rise in the name of Kunlun.
คุณหวน ไป
Us against the world!
You have made your father proud, Wanda, my dear. For mutant!
ลงหลังเสร็จ
Do your worst.
Double KO!
สวยมาก ไป
Almost bowed out. Really?
เนี่ยล้วงหลังคือแบบว่าเราได้ชิดทีนึงอะจบ ยังไงก็จบฝั่งนู้นอะยิ่งเมื่อกี้เพื่อนตามมาด้วยโอ้โหสบาย ไปครับ รออะไรอะฟู่
Bless me, Soul.
You're halfway there.
9วิ8วิแต่ว่า skill ค่อนข้างจะรีนาน ก็เลยเป็นเสียเปรียบตรงนี้แหละ
Maximum Pulse!
ขึ้นมาอยู่ พยายามไต่หาไอรอนแมนอยู่ โอ้โห ไม่ทัน เป็นไงล่ะ อยากเล่นของสูง ดี อยากเล่นของสูงมากๆ ถ้าเขาเอาไอรอนแมนมาแล้วผมควรเปลี่ยนเป็น Spider-Man ได้แล้วฮะ
Gonna get sticky!
Get that vehicle moving again!
ไป Spider-Man เราต้องเข้า เพราะว่ามันมีไอรอนแมนครับ ตัวแพ้ทางของไอรอนแมนคือใคร ไหนพูดสิ ทำไมมันอยู่เยอะขนาดนี้ล่ะ
That put some pep in my step.
โอ้เอาโห ตายตกใจ โห
Much better.
คิวเราเริ่มไม่ดีแล้วครับ จริงจัง ต้องจริงจัง จริงจัง แรงแรงแรงอยู่ แรงอยู่ ไปฮะ อยากได้เวนอมด้วยอ่ะ ถ้าได้เวนอมมาคือ perfect มาก
They shall not escape our wrath now.
Those guys are about to shoot
Spider Sling!
สวยครับ
Sometime.
ดันก่อน ดันซ้ายก่อน โอเค
Don't turn back now!
รอก่อนได้ ใครมันต่อยวะ
I'll patch you up.
Nice. Round and pound.
Against the world!
Fight for the good guys next time.
Ulti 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 เดี๋ยวนะ ulti ของไอ้นี่ ของแอนเดอร์เกอร์
Round and pound.
Wakanda has given us the sacred.
Hey, Petey, enjoy the amplifier!
The vehicle reached the checkpoint. Keep up the momentum.
เฮ้ยโอ้โหโดนปิดทางทำไมแม่ก็อย่างนี้ก็เจ๋งดิครับผมเจ๋งเลยฮะ โดนปิดทางทำไมแมนออกไม่ได้จบครับ
Now I've got something to
เลือดมันยังหนา มาซิมัมอีกแล้ว โอ้โหได้2ตัว ไหนอยู่ไหน
You'll be all right. Someday. Don't mess with the amazing Spider-Man!
Double KO! That's three!
ไปเข้าไซส์อย่างชิวๆครับ
Put some pep in my step.
พอเอาจริงก็ต้องตัวนี้อะเนาะบางทีอะ <laughs> มันเป็นแรงด้วยอะเราก็ต้องเอาจริงบ้างอะเนาะทุกคน โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วไอแมนไอแมนไม่เข็ด อุ้ย
Leave them to Khonshu!
อย่าให้เห็นตรงนี้อีกนะ
Don't let anything stand in your way.
เดี๋ยว รู้เลยครับ skin นี้กี่บาทครับประมาณสัก700หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ700 800โอ้โห ถือว่าดันให้เขาออกมาแล้วกัน สวยไหมโอ้เยอะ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  KO ได้ปะไม่ได้หรอสักกะวิท ไป มันกักไว้แล้วครับเราออกไปขวาซ้ายดีกว่านะครับค่อยๆล้วง อย่ามีคนรู้ออกไปไกลๆเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้พอตรงนี้พอ
Get that turret before Frank gets us!
ใครมันยิงเราอะใครมันรู้อะ สวยมากสานต่อได้ดี มีคนรู้อยู่ข้างๆแต่ผมต้อง วนถ้าเราจะรู้ จริงๆต้อง
Back in the swing of things.
วนเอาครับ
Only 60 seconds left.
อย่างน้อยต้องเอาอันติให้ได้ก่อนเฮ้ยเวลาไม่ทันแน่เลยเวลาเอาอันติไม่ทันครับ
Enemy tag. Follow them.
That fucking hurt!
Pretty sure those are bad guys.
I don't think we should keep the king waiting.
Gonna get sticky!
You?
Nice.
Doesn't the king have servants to move his tacky statues?
Down to 30 seconds.
Yeah, woo!
Double KO!
สวยดัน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 
Round and pound.
ไป คนดันไป
Round and pound.
The final 10 seconds!
Don't mess with the amazing Spider-Man!
มาดิ
With the magic number.
มาดิ โย
Too sticky for you.
The current score is 3-2-0. Time to switch things up,
สวยมาก
including which side you're on.
แบล็คแพนเทอร์โหดไหมครับ ถ้าเล่นแบบว่าเล่นช่ำๆเล่นโหดแบบว่าสมุน สะบัดเมาส์แบบ
The right heroes could make all the difference.
ว่าคนโหดเนี่ยก็โหดครับ
I'm your friendly neighborhood Spider-Man.
แต่มันจะยากตรงที่ skill ออก ค่อนข้างน้อยถ้าเราเสียชิปไปอ่ะ combo ไม่ต่อไม่เนื่องอ่ะจบครับเหมือนกันอันนี้
Only my neighborhood is now like multiple realities. Cool, right?
Spider-Man ยังพอแบบว่ายิงใยออกได้เข้าได้ออกได้ ผมเลยคิดว่า Spider-Man น่าจะโหดกว่าแบล็คแพนเทอร์แต่ถามว่าแรงไหมแรงโหดมากครับ ย้อนแย้งเหมือนกันอันนี้งงดีนะเมื่อกี้ ulti ผมมาครับ ก็เลยแบบกวาดข้างในอ่ะได้เยอะนิดเดียวเกือบแล้ว
Round 2, go!
Come to New York sometime. I'll do whatever a spider can.
สวัสดี 74 คนดูด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยฮะ ลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไม่ใช่ อันนี้อยากเล่น
They'll be coming in 30 seconds.
มีตัวไหนเล่นง่ายง่ายบ้างครับ
Stay strong.
ง่ายง่ายเลยเหรอ
Watch yourself out there.
ยากเลยถ้าง่ายง่าย
Take your own advice, Mimi.
ก็
I don't need protecting.
มีตัวอะไรบ้างนะ ผมก็ยังแนะนำคิดว่าอาจจะเป็น Punisher นะครับ ก็อาจจะเป็น Punisher ปะก็ถือว่า Punisher ก็คือสายยิง แล้วแรงด้วยยิงต่อเนื่องโหดๆนะครับ ขอ skin No Way Home เอาไม่ทันแล้วครับ
The battle starts in 5,
ถ้าเสมอกันก็มีโอกาสอยู่
4, 3,
skin No Way Home เดี๋ยวโอ้โหไม่ทันเลย
1. You have to stop them from securing the mission area.
อาจจะมึนหัวหน่อยนะครับ ถ้าเวลาดู Spider-Man ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
So if the timelines are all entangled, how many MJs are there? This could get complicated.
On your toes. Here they come.
Yeah. You'll be all right. Someday.
Double KO!
Aw, you could have been a hero, Frank.
หลังเคลียร์
Okay, hold your horse.
หน้าเคลียร์
Gonna get sticky!
thank you
This feels empty. Yet somehow dangerous. Don't mind me.
Spider Fist is ready to punch! You'll be all right.
วู
Someday.
้
Gonna get sticky! Hey! Need some love over here!
Hold still, I'm trying to help.
วู
You'd have done the same to me.
้
Watch out, they're headed our way!
Double KO!
ว้าว
Nice.
You're welcome.
ว้าวโอเค รอดแล้วครับ
Gonna get sticky!
สมบทบาทเป็นสไปเดอร์แมนไง เวลาโหนน่าจะประมาณนี้แหละมั้งผมว่า
You'll be all right. Someday. Gonna get sticky. Don't mess with the amazing Spider-Man! Hey, we make a pretty good
เฮ้ย ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วครับน่าจะรู้ขนาดนี้
Ground and pound.
ไม่มึนครับจริงกับเกมนั้นนี้แล้วโอ้โหงั้นสบายเลยครับ ดีเลยฮะ
Watch out, they're headed our way.
ตามสุดด้วยไงประเด็นน่ะ
This kitty has
เลยคือเราก็ตามสุดครับ
put some pep in my step. Gonna get sticky. Oh, you went down pretty hard.
I can heal, you know.
Ground and pound.
อยู่ในดงอะไรก็ไม่รู้
Better than Aunt May's chicken soup.
Watch me soar! And so your story ends.
Hey, we make a pretty good team. Gonna get sticky.
โอ้โหกำลังมาเลยนินจาไซล็อก รอครับรอกันรอกันโดเคนเหรอ โอ้โห ตาย ต่อยแรงจัด ผมว่าตัว Spider-Man โหดกว่าไอรอนฟิตอีกตัว นี้เข้าแล้วออกได้ด้วย ใช่ครับ เข้าแล้วออกได้นี่คือแบบข้อดีมากๆของ Spider-Man เลยครับ แบบมากๆเลยนะ
Down to 30 seconds.
I'll patch you up. Be careful here.
Final 10 seconds.
Leave them to Khonshu.
โอ้โหยักษ์น่าจะยิงใจต่อยสักรอบมันเป็นเรามีติครับ คือยังไงเขาเข้าไม่ได้ สวยมาก
I unleash the fish.
Final score 3,
ตบมือให้ทุกคน
0. Another epic victory! Big win!
สวยครับสวย ว้าว เดี๋ยวนะ โอ้โห แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> ผมลืมเอาถ้าจบ MVP ของ Spider-Man มาใส่ Beyond เนาะผมลืมใส่แน่เลย ผมอาจเผลอไปเปลี่ยนมาครับ เรียบร้อย เสียดาย ไหนดูสิ อดดูท่า MVP ของตัวจริงเลยครับ นี่ไงช็อตสุดท้ายที่ผมมี ulti พอดีครับ เนี่ยแล้วแบบว่าเปลี่ยนเกมได้อยู่เลยตอนเนี้ยโหข้างในเคลียร์หมด 3 ตัวนะฮะ สวยงามมาก พี่สอน combo Spider-Man หน่อยได้ไหมครับ ได้เลยฮะ เดี๋ยวสอนให้ครับ จริงๆผมจะตัดลงคลิปเลยครับ โหดจัด มีคลิปได้แล้วตัดลงคลิป แต่ว่าผมมีคลิปแบบว่าอัดส่วนของการสอนเล่น Spider-Man มาให้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตัดครับ แต่ว่าอัดให้แล้วนะฮะ ต้องไปอัดเพิ่มด้วย เพราะว่าลืมตอนที่แบบว่า team up กับเวนอมจะโหดมากกว่าเดิมนะครับ